สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน วันนี้เราจะไปเที่ยวชายทะเลบางขุนเทียนกันค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไป เราจะต้องเอารถไปตรวจเช็คสภาพรถยนต์ให้เรียบร้อยซะก่อนก่อนเดินทางไกลนะคะ เนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นผู้หญิงก็ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวอะไร เราก็ต้องการผู้เชี่ยวชาญทางด้านรถยนต์เนี่ยมาช่วยทำให้เรามั่นใจในการขับขี่ให้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวโต้ ช่วยพี่ดูด้วยนะว่าเขาทำโอเคไหม
ครับ พี่กิฟต์ครับเดี๋ยวเราจะเอารถไปตรวจเช็คที่ไหนกันดีครับ
เดี๋ยวจะลองไปเข้าบริการที่ Autobacs กันนะ
อืมช่วงนี้ผมก็เห็นบริการออโต้แบคโปรโมทเยอะนะครับพี่ลองไปดูก็ดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มา ทำรายการตัวไหนเอ่ย
มาตรวจเช็คสภาพรถค่ะ
อ๋อตรวจเช็คสภาพอันนี้มีบัตร พี ที อยู่แล้วใช่ไหมเอ่ย
มีค่ะ
ครับผมถ้ามีบัตร พี ที อยู่แล้วเรามีตรวจเช็คฟรียี่สิบห้ารายการนะครับผม
ค่ะ
ก็เดี๋ยวอ่ามีทางเจ้าหน้าที่รับรถตรวจรถลูกค้าดูแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวลูกค้านั่งรอสักครู่นะผมเดี๋ยวทำรายการตรวจเช็คให้
ได้ ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ค่ะทุกคนคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Autobacs เรียบร้อยแล้วนะคะ สาขาเนี่ยอยู่ในปั๊ม พี ที กาญจนาภิเษกสิบแปด นะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าที่เนี่ยเขามีบริการอะไรกันบ้างเนาะ
ครับ ขอสอบถามผู้จัดการร้านหน่อยครับที่นี่มีบริการอะไรบ้างครับ
จริงๆที่นี่นะคะก็จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงรถนะคะหลักๆเลยเราก็จะเปลี่ยนยางเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนแบตเตอรี่แล้วก็ซ่อมอื่นๆทั่วไปนะคะตรงนี้ก็วันนี้คุณลูกค้ามาตรวจเช็คสภาพรถนะคะก็เดี๋ยวหลังจากนี้ช่างจะตรวจเช็คสภาพรถให้แล้วก็จะมาแจ้งให้กับคุณลูกค้านะคะว่าสภาพรถของคุณลูกค้าอยู่รูปแบบลักษณะไหนนะคะสมควรจะต้องเปลี่ยนอะไรหรือมีสภาพอะไรที่ยังใช้ได้งานอยู่ใช้งานได้อยู่นะคะตรงนี้ก็เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะคะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ของพี่เป็น Ford Fiesta นะครับผมอ่าจากรายการที่ช่างตรวจเช็คยี่สิบห้ารายการนะครับผมจะอธิบายดังนี้ก็คือ
ตัวแบตเตอรี่ของลูกค้าเนี่ยจากการที่ก็คือแบตเตอรี่ก็คือ
เรื่องของยางนะครับ อ่าพบว่าดอกยางเหลืออยู่แค่สองมิล แล้วก็สึกหรอผิดปกติคือสึกหรอไม่เท่ากัน อันนี้แนะนำเปลี่ยนยางนะครับ รายการวันนี้ก็คือค่อนข้างจะปกติหมดทั้งอ่าส่วนใหญ่จะปกติ ก็แนะนำอย่างเดียวคือแนะนำเป็นยาง
อืม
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 มียาง
ลูกค้าสะดวกเปลี่ยนไปด้วยเลยไหมเอ่ยวันนี้
สะดวกครับใช่ไหม
อ่า เดี๋ยวผมขอดูดูรายการยางให้นะครับ ผมว่ามี อ่าราคาตัวไหนบ้าง ลูกค้าขับรถแบบไหนเป็นในเมืองต่างจังหวัดบ่อยๆหรือยังไง หรือใช้งานทุกวันในเมือง
ในเมืองในเมืองเป็นส่วนใหญ่ค่ะ
มีเที่ยวบ้างไหมเอ่ย
มีบ้างค่ะ
มีบ้างนะครับ อันนี้ผมแนะนำเป็นโยโกแล้วกันตัว เอ ห้าหนึ่ง อ่าเส้นละสามพันสาม
ค่ะ อืมอ๋อ
อืม เพราะตัวนี้
ตอนนี้ค่ะ
ถ้าตัวนี้คือใช้แล้วโอเคเลยมันเหมาะกับการใช้ในเมืองมันนุ่มเงียบ แล้วต่างจังหวัดเราใช้บ้างขับบ้างมันก็จะจบ
อืม
อืม
อืม ค่ะ
ก็ระหว่างเรานั่งรอพนักงานนะครับกำลังเปลี่ยนยางให้รถเราอยู่แล้วก็มีที่นั่งนะครับที่สามารถมองเห็นตัวรถจากด้านในห้องแอร์บรรยากาศเย็นๆได้นะครับ
ก็เมื่อกี้เนาะเอ่อทางน้องๆบอกว่าเราใช้เวลาเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางเนี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราไปรอ รถเราทำเนี่ยที่ร้านกาแฟพันธุ์ไทยใกล้ๆนี้ดีกว่า ไปกันค่ะ ระหว่างที่เรารอรถอยู่ที่ Autobacs นะคะ เราก็มาชิลที่เอ่อกาแฟพันธุ์ไทย เรามาลองชิมเมนูใหม่ของเขานะคะชื่อชากระเจี๊ยบซ่า
อืม
เป็นไงบ้างคะ
รสชาติค่อนข้างดีนะครับหลังจากที่ได้ชิมไปเมื่อกี้ ก็ซ่าๆสดชื่นดีเหมาะกับช่วงบ่ายๆครับ
อันนี้เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
ร่วมรายการโครงการช็อปดีมีคืนไหมคะ
ร่วมค่ะ สามารถใช้ได้ค่ะ นี่นะคะจะเป็นในเรื่องของการรับประกันรับประกันยางนะคะ ยางเนี่ยจะรับประกัน หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน กิโลอย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะคะ นับจากวันที่ซื้อนะคะ รับประกันในเรื่องของบาดบวมแตกตำนะคะ ถ้าเกิดว่าแก้ไขได้เราแก้ไขให้ก่อน ถ้าแก้ไขไม่ได้เราจะเคลมเส้นใหม่ให้นะคะ อันนี้เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับตอนนี้เราก็อยู่ชายทะเลบางขุนเทียนแล้วนะครับเราก็มากินข้าวกัน ครับ ก็อยากสอบถามว่าบรรยากาศหลังการ ที่เราได้เปลี่ยนยางเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ก็หลังจากที่เราเปลี่ยนยางมาแล้วเนาะเมื่อกี้นี้ขับรถมาประมาณครึ่งชั่วโมง ยางมันนุ่มมาก ก็ดีมากค่ะ
และการให้บริการของ Autobacs เป็นยังไงบ้างครับ
น้องๆก็เป็นกันเอง แล้วก็พยายามจะอธิบาย เอ่อรายละเอียดให้เราฟังเนาะว่าอันไหนดีอันไหนไม่ดีแนะนำอะไร ก็เหมือนเป็นที่ปรึกษาแล้วกันด้านรถยนต์ให้กับเราค่ะ ก็ถ้าหากว่าใครเอ่อท่านไหนนะคะอยากที่จะเข้ามา เอ่อเช็ครถนะคะเพื่อความมั่นใจแล้วก็ความปลอดภัยก่อนเดินทาง ช่วงปลายปีนะคะก็ขอเอ่อให้เชิญเข้ามาที่ Autobacs ได้นะคะทุกสาขาค่ะทั่วทั่วเอ่อกรุงเทพปริมณฑลเนาะส่วนเอ่อมีอยู่ในนี้ประมาณ สิบหก สาขาค่ะค่ะ วันนี้ก็ขอไปก่อนนะ ขอขอไปจัดการอาหารที่น่ากินตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ